สวัสดีครับ ผมตะโมโนจากช่อง TK Channel นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในเกม Monster Land นะครับ เอาไม่ใช่สิครับ Battle Land นะครับ Monster Saga หรือว่าPoke Saga นั่นเองนะครับ พอดีหลายชื่อนะครับ สับสนนิดนึงนะครับ ก็วันนี้นะครับ ก็มีน้องๆถามเข้ามานะครับว่าเติมเงินยังไงนะครับ เพราะว่าในคลิปที่แล้วผมบอกเรื่องของการ เปลี่ยนแปลงนะครับ skill โปเกมอนไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะสอนวิธีการเติมเงินแล้วก็จะสอน ไอเทมด้วยนะครับเขามีไอเทมอะไรแจกให้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าไอเทมที่ได้จะคุ้มค่าไหมนะครับ ใครที่ยังไม่ได้อัปเดตบัญชีนี่ต้องอัปเดตนะครับ เพราะว่าไอเทมค่อนข้างคุ้มค่าเลยทีเดียวนะครับ และใครอยากติดตามเรื่องของโปเกมอนหรือว่าเป็นแฟนเกมโปเกมอนนะครับ สามารถติดตามได้ที่กลุ่ม รวมพลคนรักโปเกมอนด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ หรือว่าใครเป็นแนวเกมมือถือหาเงินนะครับ ก็มีกลุ่มเพจไว้ใต้คลิปเช่นกันก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ เอาละครับก่อนจะดูก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปด้วยนะครับ ในส่วนแรกจะตอบโจทย์น้องก่อนนะครับ น้องๆหรือว่าเพื่อนๆถามเข้ามานะครับ แต่บอกก่อนว่าผมไม่ได้มีส่วนได้เสียกับเกมนี้นะครับ เพราะว่าอันนี้คือผมแนะนำเฉยๆนะครับ พอดีมีคนถามเข้ามานะครับ ถ้าเกิดเราจะเติมเงินนะครับ ก็ เอาง่ายๆนะครับ เราจะเห็นว่ารูปข้างบนที่เป็นรูปเพชรนะครับ ก็ให้เรากดเข้าไปนะครับ นี่นะครับ ก็กดเข้าไปเราก็เลือกราคาได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวที่ เขาให้ในตอนแรกนะครับ ตัวที่ได้นะครับ เติมครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูทีหลังแล้วกัน พอดีมันอีกบัญชีหนึ่งนะครับ คือบัญชีนี้ผมเติมไปแล้วนะครับ ก็ตัวที่ได้มาดูตัวที่ผมจะแนะนำก่อนนะครับ ที่เติมครั้งแรกได้เติมเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้ที่ผมแนะนำในคลิปที่แล้วก็คือสามารถเปลี่ยนแปลง skill ได้นะครับ สามารถเปลี่ยนแปลง skill ของโปเกมอนได้ แล้วตัวนี้นะครับ ข้อดีของมันคือมันเป็น skill ที่แช่แข็งศัตรูนั่นเอง ผมบอกเลยว่าตั้งแต่ผมเล่นมานะครับ ตัวนี้ช่วยทีมได้เยอะมากในการที่จะผ่านด่านต่างๆนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่า skill ของเขานะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill ของเขาก่อนนะครับ skill ของเขามี skill แช่แข็งนะครับอยู่2 skill คืออันนี้คือยังไม่เปลี่ยน skill นะครับ skill แรกนะครับก็คือเป็นการสร้างความเสียหายนะครับโจมตีหมู่นะครับมีโอกาส 35% นะครับในการที่จะแช่แข็งศัตรู skill ที่2นะครับก็มีโอกาส 55% นะครับที่จะแช่แข็งศัตรูเหมือนกัน อันนี้คือเป็น skill ดั้งเดิมเลยนะครับเป็น skill แช่แข็ง คือโจมตีหมู่แช่แข็งตลอดแช่แข็งตลอดเงี้ยมันก็ทำให้ทีมสามารถเล่นผ่านได้ง่ายนะครับแต่ว่าในส่วนของการอัปเกรด skill ถ้าเกิดอัปเกรดได้นี่ skill ท่าไม้ตายยิ่งสุดยอดนะครับเพราะว่าจากเดิมแค่เป็นการสะท้อนการโจมตีนะครับแต่ว่าถ้าอัปเกรดได้เนี่ยมันจะเป็น skill โจมตีหมู่แล้วก็แช่แข็งเหมือนกันนะครับถือว่าดีมากนะครับมีโอกาสถึง 60% ทีนี้ขอแนะนำก่อนที่จะไปบอกวิธีการเติมเงินนะครับคือเจ้าตัวเนี้ย ถ้าเกิดใครได้มานะครับผมแนะนำว่า ให้สังเกตรูป skill ด้านล่างนะครับรูป skill ด้านล่างเห็นไหมครับสีม่วงๆนะครับ พยายามให้ได้ skill ตัวนี้มานะครับเพราะว่าทำไมนะครับมันจะช่วยในการที่จะแช่แข็งศัตรูนั่นเองนะครับ เนี่ยเจ้า skill ตัวสีแดงนี้นะครับเห็นไหมครับ มีโอกาส โจมตีฮิตนะครับเพิ่มโอกาสควบคุม 9% อันนี้คือระดับ A นะครับถ้าระดับ S ก็เพิ่มขึ้น 13% ถ้าได้ระดับ S มานะครับ 13% นั่นแสดงว่า ถ้าเกิด skill โจมตีของเขานะครับอย่าง skill ข้างล่างนะครับโอกาสแช่แข็ง 35 ใช่ไหมครับ โอกาสแช่แข็ง 35 แล้วไปบวกกับเจ้าตัว skill ที่ได้ระดับ S มานะครับ 13 ก็เป็น 48 นะครับโอกาสแช่แข็ง 48 นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็น skill เดี๋ยวนะครับขออภัยครับ ถ้าเกิดเป็น skill ที่ อีก skill หนึ่งนะครับที่เป็นโจมตีเดี่ยวแต่ว่าโอกาสแช่แข็ง 55 ถ้าบวก 13 เข้าไปก็โอกาสแช่แข็ง 68 นะครับ 68 ถ้าเกิดเป็น skill ที่เราเปลี่ยนไปนะครับ skill ท่าไม้ตายนะครับ skill ท่าไม้ตาย skill ตัวนี้นะครับถ้าเราได้มานะครับ โอกาสแช่แข็ง 60 นะครับบวกกับ skill ติดตัวเมื่อกี้นะครับ 13 ก็เป็นโอกาสแช่แข็งถึง 73 เลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ช่วยทีม support ทีมได้ดีมากนะครับทีนี้เราไปดูวิธีเติมเงินนะครับ วิธีเติมเงินนะครับก็ให้เรากดที่รูปเพชรด้านบนนะครับ นี่ครับเราก็เลือกได้เลยนะครับเขาบอกว่าเติมเท่าไหร่ก็ได้แค่ครั้งแรกนะครับไม่ได้สนใจจำนวนนะครับเราก็เอาจำนวนที่น้อยสุดก็ได้ครับ 0.99 นะครับ เราก็ไปดูกันนะครับ นี่ครับการเติมก็จะมีให้เราเลือกนะครับ เลือกเป็นผ่านบัญชีก็ได้นะครับก็จะมี หลายธนาคารนะครับทั้งไทยพาณิชย์นะครับกรุงไทยก็มีนะครับ พวกนี้กรุงเทพก็มีก็แล้วแต่เราว่าเราจะเลือกอันไหนนะครับ เดี๋ยวผมขอทดสอบเลือกสักอันหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็เติมครั้งแรกนะครับ ถ้าเป็นบัญชีก็ 50 บาทได้ 105 เพชรนะครับ อันนี้ก็ เติม 50 บาทได้เจ้าตัวเมื่อกี้มาด้วยนะครับโปเกมอนตัวเมื่อกี้นะครับ หรือว่าถ้าใครสะดวกในการเติมโทรศัพท์นะครับ ก็นี่ครับกดเข้าไปที่ เดี๋ยวเอา wallet ก่อนนะครับ อันที่ 2 อันนี้ก็ True Wallet นะครับ ใครมีอะไรก็เติม เข้าไปได้นะครับ ให้เติมตรงนี้นะครับ ก็กดเข้าไปทำตามขั้นตอนของเขานะครับ อย่างถ้าเป็น True Wallet ก็กดเข้าไปครับ นี่ครับเขาก็จะให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ลงไปนะครับ แล้วก็รอรับรหัส OTP นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดเป็นการ์ดนะครับ Google Pay นี่ก็ได้ถ้าใครมีนะครับ อันนี้ ผมไม่มีนะครับ เอาเป็น ถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือนะครับ อันนี้ก็เป็น One to Call True Money นะครับ พวกนี้เราก็สามารถกดเข้าไปแล้วก็ทำการ เติมเงินได้นั่นเองนะครับ ก็ลองเลือกว่าท่านสะดวกช่องทางไหนในการเติมเงินนะครับ โอเคครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ เรามาดูว่า อะไรที่เขาให้เรามานะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำหรับใครที่จะอัปเกรดนะครับ อัปเกรดบัญชีนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู เดี๋ยวขอล็อกอินไปอีกบัญชีหนึ่งแป๊บหนึ่งครับ เพราะว่าบัญชีนี้ผมทำไปแล้วนะครับ ผมเปลี่ยนมาอีกบัญชีแล้วนะครับ ทีนี้ใครที่จะเติมนะครับ ใครที่จะไปรับรางวัลตรงนี้นะครับ ท่านก็ต้องระวังนิดนึง เพราะว่า1 ID นะครับ สามารถทำได้แค่ครั้งเดียว ท่านจะเล่นเซิร์ฟเวอร์ไหนก็ช่างนะครับ มันจะได้แค่ บัญชีเดียวนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ รางวัลที่ได้นะครับ นี่นะครับ บัญชีทางการนะครับ รางวัลอัปเกรดพิเศษนะครับ ทุก ID สามารถเลือกตัวละครที่จะรับรางวัลได้แค่ 1 ตัวเท่านั้นนะครับ นี่นะครับก็จะมีครับ นี่ บัตรฟักไข่ 20 นะครับ ก็คือบัตรสุ่มโปเกมอนนั่นเองนะครับ ปกติก็ใช้ 2,488 เพชรในการสุ่ม 10 ครั้งนะครับ อันนี้ก็น่าจะประมาณ 5,000 เพชรนะครับ 5,000 กว่าเพชรนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่านะครับ การเข้าไปนะครับ ก็ให้เราดูนะครับ เขาบอกว่าเข้าไปที่รูปโปรไฟล์ตัวละครนะครับ ตั้งค่าไปศูนย์บัญชีแล้วก็อัปเกรดบัญชีเดี๋ยวผมจะพาไปทำนะครับ ครับ ก็ให้เราเข้าไปที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับ ด้านซ้ายบนนะครับ กดเข้าไปครับ ทีนี้เราเข้าตรงที่ระบบด้านล่างนะครับ ด้านล่างขวานะครับ จะมีระบบนะครับ อันรองสุดท้ายนะครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็กดที่จัดการบัญชีครับ นี่ครับ เขาก็จะมีบอกว่ากรุณาดำเนินการตั้งค่าความปลอดภัยนะครับ เป็นการอัปเดตบัญชีนั่นเองนะครับ แล้วก็กดเข้าไปครับ นี่ครับเขาก็จะให้เราใส่รหัส เพื่อรักษาความปลอดภัยนะครับ ไม่รู้ว่าจำรหัสตัวเองได้หรือเปล่านะครับ ครับก็สรุปว่าผมลืมรหัสผ่านนะครับ อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่ล็อกอินเกมนะครับ แล้วจำรหัสผ่านได้ก็สามารถกรอกรหัสผ่านนะครับ แล้วก็กดส่งนะครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอนที่ 2 ไปได้เลยนะครับ แล้วรางวัลนะครับก็จะไปเข้าอยู่ใน ที่ กล่องจดหมายของเรานั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมลืมรหัสผ่านของตัวเองจริงๆ เพราะว่ามัน ก็นานแล้วนะครับที่ไม่ได้กดเข้ารหัส เพราะว่าโดยปกติเวลาเข้ามาก็กดเลือกบัญชีเลยนะครับ มันก็จะล็อกอินให้อัตโนมัติ เพราะว่าเราไม่ได้มีการเอาไปล็อกอินเครื่องอื่นนะครับ ก็เลยทำให้ผมจำรหัสไม่ได้นะครับ ไม่ได้เข้านาน โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับบัตรสุ่มไข่นะครับ ก็นี่เองนะครับ หมุนไข่ระดับสูงนะครับนี่ครับ ปกติจะใช้ 2,488 เพชรนะครับ เราก็ อันนี้ได้มา 2,488 เพชร 10 ครั้งนะครับ อันนี้เราได้มา 20 ครั้ง ก็ประมาณ 5,000 เพชรนะครับ ก็ถือว่า ดีมากนะครับ เพราะว่าการสุ่มแบบ 10 ครั้งเนี่ยผมก็เคยทำคลิปแนะนำไปแล้วว่า มันได้โปเกมอนชัวร์แน่นอนนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้โปเกมอนระดับเทพๆด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปการแนะนำการเติมเงินแล้วก็วิธีการรับรางวัลนะครับไอเทมจากการอัปเดตบัญชีก็มีประมาณเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ